สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารนักเตะลิเวอร์พูลกันครับ อาจจะเป็นโอกาสของเคียซ่าลิเวอร์พูลเตรียมใส่เฟเดริโกเคียซ่าปีกดาวดังชาวอิตาเลียน เข้าไปอยู่ในลิสต์รายชื่อนักเตะของทีมชุดสู้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลังจากที่โจวานนี่เลโอนี่เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งเพื่อนร่วมทีม มีอันต้องพักแข้งยาวหลายเดือน เพราะปัญหาบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาด เอ ซี แอล ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้ เดิมทีเคียซ่าไม่มีชื่อเตะถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ แต่ด้วยการที่เลโอนี่ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงจากเกมคาราบาวคัพรอบ สาม ที่หงแดงเปิดบ้านเชือดเซาท์แฮมป์ตัน สองต่อหนึ่ง เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายน ทำให้อดีตสตาร์ยูเวนตุสวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เตรียมถูกใส่ชื่อแทนดาวเตะรุ่นน้องชาติเดียวกันสำหรับฤดูกาลนี้เคียซ่าทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ถึงแม้ได้รับโอกาสลงเล่นเพียงน้อยนิด โดยกดไปแล้ว หนึ่ง ประตูกับ สอง แอสซิสต์จากการลงเล่นรวมทุกรายการ ห้า นัด ซึ่งเป็นการลงตัวจริงแค่นัดเดียวเท่านั้น นั่นก็คือเกมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาที่เจ้าตัวเป็นคนผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูทั้ง สอง ลูก อเล็กซานเดอร์ อีซัก กองหน้าตัวเก่งลิเวอร์พูลเปิดใจหลังเริ่มนับหนึ่งในการทำประตูให้ลิเวอร์พูลด้วยการซัดลูกแรกให้กับต้นสังกัดในแมตช์เฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองต่อหนึ่ง ศึกคาราบาวคัพรอบ สาม เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา หัวหอกทีมชาติสวีเดนได้รับโอกาสลงตัวจริงในแมตช์นี้ และโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น พร้อมกับซัดหนึ่งประตูก่อนที่โค้ชอาร์เนอร์ สล็อตจะเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่ง แล้วส่งอูโกเอกิติเก้ลงสนาม ซึ่งซัดประตูชัยให้ทีม อีซักเปิดใจหวังเริ่มนับหนึ่งในการซัดประตูให้ลิเวอร์พูลว่า มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ นี่เป็นเรื่องที่ดีที่ได้กลับลงสนาม และยิงประตูแรกของผมที่นี่ในแอนฟิลด์คว้าชัยชนะด้วย ดังนั้นนี่คือค่ำคืนที่ยอดเยี่ยม ผมน่าจะยิงประตูนั้นได้ แต่โอกาสก่อนหน้านั้น แต่นั่นคือส่วนหนึ่งของกองหน้า คุณอาจจะพลาดไปบ้าง แต่ก็ยิงประตูได้เช่นกัน สิ่งสำคัญที่สุดคือการปล่อยวางสิ่งที่ผ่านมา แล้วเตรียมความพร้อมให้กับครั้งต่อไป ผมพยายามจะเล่นตามเกมของผมและไม่คิดอะไรมากนัก ผมมั่นใจในตัวเองว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ และเมื่อโอกาสมาถึงผมจะคว้ามันให้ได้ นั่นคือความคิดของผม ผมดีใจที่ผมทำได้หนึ่งประตู ผมรู้สึกดีมากๆ ผมคิดว่าทุกเกมที่ผมได้ลงเล่นมันช่วยให้ผมได้มาก และทำให้ผมค่อยๆ แข็งแกร่งขึ้น ผมต้องเตรียมตัวพร้อมมากขึ้น ผมคิดว่ามันเป็นทั้งเรื่องของความฟิตเนสและเรื่องฟุตบอลด้วย ผมรู้สึกดี ผมรู้สึกว่าผมฟิตมากพอที่จะสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ อิซักกล่าว ฟลอเรียนเวียตกองกลางทีมชาติเยอรมนีของลิเวอร์พูลเปิดใจเกี่ยวกับค่าตัวในการย้ายทีมของตน หลังลิเวอร์พูลทุ่มเงินมหาศาล เพื่อเซ็นสัญญาเขาจากบาเยอร์เลเวอร์คูเซนในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลควักกระเป๋าสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านยูโร หรือราว ห้าพันสามร้อยสี่ ล้านบาท ซึ่งรวมโบนัสต่างๆด้วย เพื่อกระชากตัวเวียสมาจากเลเวอร์คูเซน อย่างไรก็ตามด้วยค่าตัวดังกล่าวทำให้นักเตะต้องแบกรับแรงกดดันอย่างหนัก และยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลยในช่วงต้นฤดูกาล สองพัน ยี่สิบห้าทับสองพันยี่สิบหก เวียสเปิดใจเกี่ยวกับค่าตัวแพงหูฉีกของเขาส่งผลต่อเรื่องผลงานในสนาม ว่ามันเป็นความจริงเราไม่คุ้นชินที่ลิเวอร์พูลจ่ายเงินเยอะแบบนั้น ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาพวกเขาไม่เคยทำแบบนั้นเลย แต่ซัมเมอร์นี้พวกเขาสามารถทุ่มเงินขนาดนั้นได้ แน่นอนมันคือความบ้าคลั่งสุดๆ เมื่อนักเตะมีค่าตัวแพงแบบนั้น ทุกคนรู้เรื่องนั้นอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เงินถูกใช้ออกไปแล้ว โค้ชอาร์เนอร์สล็อตได้บอกกับผมว่าที่นี่เล่นกันเป็นทีม คุณไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองด้วยการคิดว่าคุณมีมูลค่าเท่าไหร่ เพราะทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณก็อาจมีคุณค่าหรือมูลค่าไม่ต่างกัน หากไปเล่นที่อื่นเหมือนกันเวียสกล่าว ข่าวการบาดเจ็บของโจวานนี่เลโอนีแนวรับดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีของลิเวอร์พูลที่ถูกยืนยันว่าฉีกเอ็นไขว้หน้าเข่า เอ ซี แอล ทำให้แฟนบอลต่างรู้สึกตกใจมากลิเวอร์พูลเฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองต่อหนึ่ง ในศึกคาราบาวคัพ เมื่อกองหลังดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีล้มลงจากจังหวะเข้าปะทะ และถูกหามออกในนาที แปดสิบเอ็ด ก่อนถูกยืนยันว่าเป็นอาการเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกขาด มันคืออาการบาดเจ็บที่นักฟุตบอลทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวเอง เพราะมันคือการบาดเจ็บที่หนักที่สุดจริงๆ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างโทมัส คาดูซาอุสศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกย้ำว่าสำหรับวัย สิบแปด ปีอย่างเลโอนี่ร่างกายยังมีศักยภาพฟื้นฟูสูง กล้ามเนื้อยืดหยุ่นและเข่ายังไม่เสื่อม แต่สิ่งที่ยากคือการต่อสู้ทางจิตใจมันคือเรื่องที่ยากที่สุด อาการเจ็บของเลโอนี่ทำให้ลิเวอร์พูลเหลือเซนเตอร์แบ็กตัวหลักเพียงแค่ สาม คนคือเฟอร์จิล วันไดค์ อีบราฮิมาโกนาเต้ และโจโกเมส นี่คือเหตุผลว่าทำไมตลาดหน้าหนาวอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้ง โดยชื่อของมาร์เกฮีอาจจะถูกหยิบกลับมาพูดถึงกันอีกครั้ง ผมจะกลับมาให้เร็วที่สุด โจวานนี่ เลโอนี่ ปราการหลังชาวอิตาเลียนของหงส์แดง โพสต์ข้อความหลังเขาเตรียมเข้ารับการผ่าตัด อาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าเข่าซ้าย ที่เขาได้รับบาดเจ็บในเกมคาราบาวคัพกับเซาท์แฮมป์ตันที่ผ่านมา ใช้ว่า thank you so much ให้ support me during this difficult time. This was not the debut I dream of, but I will give everything to get back on the pitch on this magnificent stadium as soon as possible. Thank you so much. น่าเสียดายมากครับสำหรับเจ้าหนูคนนี้เก่งเกินวัย เราขอเป็นกำลังใจให้กลับมาไวๆครับ ถ้ายังเป็นแบบนี้ผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะไล่พวกเขาทัน มาเรสกากุนซือเชลซีกล่าว ไม่แต่เหนาะชนะอย่างเราแต่ทุกสโมสรเลย เอนโซ มาเรสกากุนซือเชลซีกล่าวหลังเชลซีแพ้แมนยูและก่อนที่อาร์เซนอลเสมอแมนซิตี้ มาเรสกาเคยกล่าวลักษณะคล้ายกันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เชลซียังไม่พร้อมที่จะลุ้นแชมป์ลีก ตอนนั้นพวกเขามีโอกาสเป็นอันดับหนึ่งหากชิงหน้าเอเวอร์ตันตอน Boxing Day จากนั้นพวกเขาก็ก้าวหน้ามากขึ้น สุดท้ายก็ต้องลุ้นเป็นอันดับ สี่ ในอดีตมี สาม ครั้งที่อันดับ หนึ่งนำอันดับ สองถึงห้า คะแนน แค่ครั้งเดียวที่ทีมนำได้แชมป์คือปี สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ส่วนแมนซิตี้ไม่ได้แชมป์ปี สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก แต่เป็นฤดูกาลปาฏิหาริย์ของเลสเตอร์ ทีมชนะรวด ห้า นัดแรกของ อี พี แอล มี สิบสาม ครั้ง ปี เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบห้า นิวคาสเซิลได้ที่ หก ปี สองพันสี่ถึงสองพันห้า อาร์เซนอลได้ที่ สอง ปี สองพัน ห้าถึงสองพันหก เชลซีได้ที่ หนึ่ง ปี สองพันเก้าถึงสองพันสิบ เชลซีได้ที่ หนึ่ง ปี สองพันสิบถึงสองพันสิบเอ็ด เชลซีได้ที่ สอง ปี สองพันสิบเอ็ดถึงสองพันสิบสอง แมนยูได้ที่ สอง ปี สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก แมนซิตี้ได้ที่ สี่ ปี สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด แมนซิตี้ได้ที่ สาม ปี สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า ลิเวอร์พูลได้ที่ สอง ปี สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ เชลซีได้ที่ สาม ปี สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ลิเวอร์พูลได้ที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม อาร์เซนอลได้ที่ สอง ปี สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แมนซิตี้ได้ที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก จะใช้ลิเวอร์พูลหรือไม่ ทีมที่ได้ สิบห้า คะแนนจาก ห้า นัดแรกของฤดูกาลได้แชมป์กัน สี่ ครั้ง จากการสำรวจความคิดเห็นของ อี พี แอล เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์เร็วเกินไปที่จะยอมแพ้หรือได้บทสรุป เพราะลิเวอร์พูลยังเล่นไม่ดี ประตูได้มากกว่าอันดับ สอง อันดับ สาม และอันดับ หก แค่ หก ลูกเท่านั้น เกมรับก็แย่เท่ากับแอสตันวิลล่าทีมอันดับ สิบแปด สุดสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลเยือนพาเลส ทีมไร้แพ้ เล่นพร้อมเชลซีและแมนซิตี้ ก่อนสเปอร์และอาร์เซนอล มาเรสกายอมรับจริง ๆ ว่าเชลซีหมดลุ้นแชมป์หรือว่าแค่ลดความกดดันให้ลูกทีม Official ผลการจับฉลากประกบคู่คาราบาวคัพรอบ สี่ หรือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายลิเวอร์พูลพบคริสตัลพาเลสส่วนวันเวลาจะแจ้งให้อีกที อาร์เซนอลพบไบรตัน กริมสบี้ทาวน์พบเบรนท์ฟอร์ด สวอนซีซิตี้พบแมนเชสเตอร์ซิตี้ นิวคาสเซิลพบสเปอร์ เร็กแฮมพบคาร์ดิฟซิตี้ วูฟพบเชลซี วีแคมพบฟูแล่ม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณครับ